ก็ขอให้วันนี้นะครับเป็นวันที่เรามาร่วมกันทำอะไรเพื่อส่วนรวมแล้วก็ขอให้วันนี้เนี่ยภารกิจเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนาะแล้วก็ทำให้พื้นที่แห่งนี้เต็มด้วยสีสันกลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็อย่างน้อยวันนี้ก็เราก็อยู่ที่นี่มาร่วมกันทำความดีไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีที่ไหนนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการทำกิจกรรมนี้ครับ
ทาสีที่สนามค่ะ แล้วก็ทาสีเครื่องเล่นค่ะ
อ๋อโอเค สนามแล้วก็เครื่องเล่นยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
เป็นยังไงพี่ฝนกำลังทำอะไรอยู่
กำลังตีเส้นสนามแบดตะกร้อวอลเลย์ค่ะสามสนามเลย
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
สนุกด้วยเหนื่อยนิดนึง
เหนื่อยนิดนึงด้วยนะคะ